กดเด้กะ
จะไม่มองยากๆให้มันเข้ามา
จะเล่นระเบิดแล้ว
<laughs>
มีแปดอันจะแตกแตกไม่หรอกวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดพกหน่อยเดี๋ยว
ปล่อยมาแล้วมาแล้วโอ้โหสไนใส่กูเลย
เปิดพกเปิดพก
จะมาถ่ายคงถ่ายคลิปไอ้สัตว์เด็กลาวไอ้เหี้ย
ถ่ายขวดไม่ถ่าย ระดับนี้แล้วใครก็ต้องถ่าย
พอพอกูแพ้ก็เอาไปลงไอ้เหี้ย กูไม่เคยหรอกทำน้องอ่ะแบบแพ้เอาไปลงเคยที่ไหน บอกกูดินนท์
สวยเอ้ยไม่ได้ถ่าย
กูไม่เคยกูไม่เคยไอ้สัตว์
สวยนิสัยเหี้ยๆของพี่อะนะไม่เคยสัตว์
บอลตัววิ่ง
เอ้ากูเคยตอนไหนวะ
บอลแตกว่ะ
บอกกูดิ
อ๋อเหรอ
ขึ้นไป
เดี๋ยวกูเปิดให้ดู
All right, let's move out. มันจะแตกแล้ว
ไอ้สัตว์ ตื้อตื้อ
เฮ้ยเดี๋ยว
ตื้อตื้อ
ตามตัวเราจะดู
ตื้อ
ไปแล้วมีโปรเทคอ่ะไม่ยิงทำไมวะ ไม่ยิงก่อนยิงทำไมวะ
เจ็บอะเจ็บอะ
ยิงไปตามแหละหรือเปล่า
โอ้โหจะวันแท็บซะหน่อย
จะตาย
เฮ้ยผมเหลือแต่อาร์อีสปอร์ตแล้วพี่
หกจุดห้า
กระสุนแม่งน้อยเลยประเด็น
หกจุดห้า หกจุดห้านี่มันบวกเลเวลเจ็ด โลกต่างเนี่ย ลูกนั้นเลเวลหกลูกลูกลูกพี่เลเวลเจ็ด ตกใจแขน นี่บ้านของจันนู่นวิ่งไปไหน วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วผู้หญิงเนี่ยไม่มีตัวใส่เลย
ฉันตา
กูมาแล้วกูมาแล้ว
มามาเล่นดีอะ
ไม่ทำอะไรละ
ขอชุดหน่อย
อักอะไรอ่ะพี่
อัพดาร์กสติล
อาเคียอะไรวะ
อาทิตย์ที่แล้วอะ
ไม่เห็นสวยเลย
ปลายังไม่เปิดเอฟเฟกต์ไอสัตว์
เปิดน้ำเพี้ยอะไรแหลก
มันต้องเปิดเอฟเฟกต์ครั้งเนี้ยถึงจะสวยอะ
ตอนนี้บ้านตรงบ้าน
เหี้ยสวนหมด
ตอนนอนแตกกูไปช่วย จะไปต่อ
กูไม่วัดมุมแนวบอกเลย
ตอนนี้มียาวอ่ะ
วัดมุมเปิด
โอ้ย
เหี้ยไม่โดน
ไม่เอาลงไปเลยกูแบบแม็กเลยเพื่อนโอ้นี่มียามียาไปแล้วกูไม่มียาเลยเพื่อไม่ใช่สัตว์ มาเยอะ
เล่นซ่อนหาเหรอเหรอ
สองตัวสองตัวโอ้ตัวนอนกูไปท้าไก่หนวดนั่นนะเฉยมันมียาเนี่ยกูรอดแล้วเนี่ย เอาไงอ่ะไม่อีกไง
บอด
เก็บของจริงๆเขาแตก
เจ็บว่าระแกโดนไปสองนัด
ไม่เจ็บ
Okay, let's go.
Headshot.
เอาแตกก็เหรอ
อย่างเดียวตัวเลย
All right, let's move out.
พอไปโดดเลยบนนั้นน่ะนี่ปืนเนี่ย
เทพกูแตกเลย
ใช่เหรอ
เอาเรื่อง โอ้มันสูงโพดมันขึ้นไม่ได้หรอก
ใช่
ขอปืนหน่อย ยามีปืนนะ
Blue team win.
เดี๋ยวสั่งให้ ตายคนนะ
ใช่
ไม่เคย
แต่
วิ่งเข้าไปเลยอะ
ไม่เคย
แม่งเลยยิงไม่เข้าแม่งง่ายยิงเลยแม่งยิงกู
จะลืม
อะไรกูเล่นอาร์คเฉยๆหรอกเว้ย
<laughs> แล้วบอกจะกลับมาเล่นอาร์คไอ้ห่า